สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกงส้มกันนะครับ เป็นแกงส้มผักบุ้งครับ แกงส้มแบบบ้านๆนะครับ นี่พริกแกงเราได้ป่นปลาไว้เรียบร้อยแล้วครับ ไปครับ เดี๋ยวไปตั้งหม้อแกงส้มกันเลยดีกว่า เอาหม้อขึ้นตั้งเตา ใส่น้ำเลยครับ เปิดไฟได้เลย ใส่มะขามเปียกลงไปเลยครับ เพื่อให้เนื้อมะขามมันนุ่ม เราจะได้เอามาคั้นง่าย เดี๋ยวรอน้ำเดือดครับ น้ำเดือดแล้วครับ ตักมะขามออกก่อนครับ จากนั้นตักเครื่องแกงใส่เลยครับที่ตำไว้ครับ ที่จะขาดเสียไม่ได้คือน้ำนัวครับ น้ำล้างครก เทลงไปเลย คนให้เข้ากันครับ น้ำแกงก็จะเป็นสีออกคล้ำๆนะครับ แกงส้มก็จะเป็นสีนี้นะครับ เดี๋ยวพอน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวมาปรุงรสกันก่อนครับ น้ำเดือดนะครับ เรามาปรุงรสชาติด้วยกันครับ อันดับแรกเลยที่จะขาดไม่ได้แกงส้มบ้านๆของเรา คือน้ำปลาร้าครับ ใส่น้ำปลาร้าลงไป ตามด้วย ผงนัวครับ ใส่มากนัวมาก ใส่น้อยก็ไม่ค่อยนัวนะครับ <laughs> แล้วก็น้ำตาลนะครับ ใครชอบหวานมากหวานน้อยหรือไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ จากนั้น เป็นน้ำปลาครับ เสร็จแล้ว ลองชิมดูก่อนครับน้ำมะขามอย่าเพิ่งใส่นะครับเพราะเราเอามะขามมาต้มในหม้อนะครับ น้ำมะขามมันออก อื้อหือหอมขึ้นมาเลย อื้อหือ เปรี้ยวมาเลย ใส่น้ำตาลหน่อย ตามด้วยน้ำปลา ชิมดูอีกที อื้อหือ อร่อย ได้ที่แล้วครับ ตอนนี้ใส่ผักลงไปเลยครับ เป็นผักบุ้งนานะครับผักบุ้งนาอร่อยแกงส้ม สักครู่นะครับรอน้ำเดือดครับ น้ำเดือดอีกรอบแล้วครับ ชิมดูอีกครั้งครับว่าได้รสชาติตามที่ต้องการหรือไม่ ลองชิมเบิง อื้อหือ อร่อยมาก นี่ครับแกงส้มผักบุ้ง ไปครับ เดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกัน มา แกงส้มเสร็จละ ราดข้าวมาเลยง่ายดี ไม่ต้องไปตักสองอย่างสามอย่างลำไร ทีเดียวจบเลย ลองชิมดูสิ ราดข้าวแล้วจะเป็นยังไง มากินข้าวพร้อมกันมา อื้อหือ อร่อย แกงส้มเนี่ย ยิ่งอุ่นยิ่งแซ่บ ยังไม่ค่อยเปื่อย ถ้าผักไปเปื่อยยิ่งอร่อย อร่อย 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 พูดไม่ถูก อร่อยหลาย แซ่บหลาย อือหือ แซ่บ ร้อนๆกับข้าวสวย สุดยอดเลย